ที่พึ่งทางใจ เรื่องราศีย่อมเกิดแก่ผู้มีบุญ ในสิริชาดกกล่าวว่า พราหมณ์คนหนึ่งได้ยินข่าวว่าท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นมีสิริ ด้วยความด้อยปัญญา พราหมณ์ผู้นั้นคิดว่าสิรินั้นคือของที่จะลักขโมยกันได้ แท้ที่จริงแล้ว สิริที่ว่าก็คือความมีสง่าราศีหรือโหงวเฮ้งดีนั่นเอง พราหมณ์ผู้นั้นคิดว่าสิรินั้นอยู่ที่หงอนไก่ตัวผู้สีขาวของท่านที่เลี้ยงไว้คู่บารมี พราหมณ์ผู้นั้นจึงขอไก่ตัวนั้นกับท่านเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีมอบไก่ให้พราหมณ์ไป สิริก็หายไปอยู่ที่ดวงแก้วมณี ซึ่งอยู่หัวเหนือของท่านเศรษฐี พราหมณ์จึงขอดวงแก้วมณีนั้น พอเศรษฐีตกลงให้ สิริก็หายไปอยู่ที่เจวิตหรือแผ่นไม้ รูปคล้ายใบเสมา ซึ่งอยู่เหนือหัวนอนของท่านเศรษฐี พราหมณ์จึงขอไม้นั้น เศรษฐีตกลงให้ไปอีก สิริจึงหนีไปซ่อนอยู่ที่ศีรษะของภรรยาของท่านเศรษฐี ถ้าพราหมณ์จะขอภรรยาของเศรษฐีคงเป็นการไม่เหมาะและเป็นไปไม่ได้ ท่านเศรษฐีคงไม่ให้แน่นอน ดังนั้นความปรารถนาของพราหมณ์จึงล้มเหลว พราหมณ์จึงเล่าความจริงให้แก่ท่านเศรษฐีฟังและได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าจึงคิดได้ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใครๆไม่อาจสละได้ จึงไม่สามารถขโมยสิริของท่านไปได้ เราหมดสิทธิ์ เพราะสิริต้องอยู่ได้ด้วยบุญ นั่นหมายถึงสิริหรือราศีไม่สามารถขอหรือลักขโมยกันได้ แต่เกิดจากการที่ท่านเศรษฐีเป็นผู้มีบุญ ให้ทานรักษาศีล และมีจิตใจที่เมตตาอยู่เป็นประจำ สิริจึงเกิดขึ้นมาได้ ผู้ไม่มีบุญจะเป็นผู้มีศิลปะหรือไม่ก็ตาม ย่อมขวนขวายรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นอันมาก ส่วนผู้มีบุญย่อมใช้สอยทรัพย์เหล่านั้น โภคะเป็นอันมากย่อมล่วงเลยสัตว์เหล่าอื่นไปเสีย เกิดขึ้นในที่ทั้งปวงเทียว สำหรับผู้มีบุญอันกระทำไว้ ใช่แต่เท่านั้น รัตนะทั้งหลายก็บังเกิดขึ้น แม้ในที่ที่มิใช่บ่อเกิด ไก่ แก้วมณี ไม้เท้า และหญิงชื่อว่าบุญยลักษณาเทวี ย่อมเกิดขึ้นแก่อนาถบิณฑิกเศรษฐีผู้ไม่มีบาป และมีบุญอันกระทำไว้แล้ว